ใครมาตลาดปากน้ำพลาดร้านนี้ไม่ได้เลย ใครไม่ใช่เจ้าถิ่นก็จะไม่รู้นะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายคลิปนะ อันนี้คือพริกเผาสูตรต้มยำของที่นี่ หมูแผ่นสูตรของทางร้านน่ากินมากลวกมาแบบชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆเลย ขนมจีบร้านเนี้ยกล่องละห้าสิบบาทขายถูกมาก ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยนะ ร้านดังของปากน้ำเลย มาถึงเราก็ต้องได้กิน อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมีทั้งหมูเด้งลูกชิ้น เกี๊ยว หมูสด แล้วก็พวกเครื่องใน สูตรก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้ไม่เหมือนร้านไหนเลยนะ กลมกล่อมมากๆ แทบไม่ต้องปรุงเลย กินชามเดียวก็อิ่มจุกคุ้มไม่รู้จะคุ้มไปถึงไหนแล้ว ใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืม ร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นน้ำใสเกาะสมุย อยู่ที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะ